สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เภสัชพี่โหน่งจะมาเล่าให้ฟังถึงสัญญาณเตือนนะฮะว่าร่างกายของเราเนี่ยนะครับขาดโปรตีนหรือเปล่านะครับว่ามันมีสัญญาณอะไรบ้างที่บ่งบอกว่าตอนนี้ร่างกายเรากินโปรตีนไม่เพียงพอในแต่ละวัน นะครับก็เลยส่งสัญญาณมาทางร่างกาย สัญญาณอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับที่อยากจะบอกทุกๆคนก็คือหิวบ่อยนะครับคนที่หิวบ่อยเนี่ยนะครับเป็นสัญญาณง่ายที่สุดเลยนะฮะว่าร่างกายเราอาจจะกินโปรตีนไม่เพียงพอนะครับเพราะในสารอาหารทั้งหมดห้าหมู่เนี่ยนะฮะโปรตีนจะทำให้อิ่มง่ายที่สุดแล้วอิ่มได้นานที่สุดเลยนะครับสัญญาณเตือนอันที่สองเนี่ยนะครับก็คือผิวพรรณนะครับจะสังเกตเลยนะฮะถ้าเกิดคนที่ทานโปรตีนไม่มากพอเนี่ยนะครับผิวพรรณก็จะเริ่มมีความกร้านนะครับไม่สดใสเหมือนเดิมนะครับเพราะผิวพรรณของเราก็คือโปรตีนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากินโปรตีนไม่มากพอเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดก็จะมีผลตามมานอกจากผิวพรรณแล้วเนี่ยนะครับอันดับสามก็คือสิ่งที่เป็นสัญญาณเตือนและน่าห่วงมากๆก็คือเรื่องกล้ามเนื้อนะครับใครที่กินโปรตีนไม่มากพอเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะกล้ามเนื้อลีบนะครับเล็กลงแล้วก็กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงได้นะครับถ้าเป็นผู้หญิงเขาเรียกว่าเนื้อย้วยเลยทีเดียวนะครับเนื้อไม่แข็งนะฮะนั่นคือสัญญาณเตือนนะครับที่ร่างกายเรากำลังจะขาดโปรตีนแล้วสัญญาณเตือนอันที่สี่ที่อยากจะบอกทุกคนนะฮะว่าถ้าใครที่ขาดโปรตีนแล้วเนี่ยนะครับก็คือเป็นแผลและแผลหายค่อนข้างจะยากนะครับเพราะการซ่อมแซมแผลเนี่ยนะฮะจำเป็นต้องใช้สารอาหารโปรตีนเข้าไปช่วยซ่อมแซมสัญญาณเตือนอันที่ห้าเนี่ยนะครับสังเกตดูที่เส้นผมของเราได้เลยนะฮะว่าเส้นผมเราสลวยสดใสเหมือนเดิมหรือเปล่าและที่เล็บเล็บเราเปราะหักง่ายหรือเปล่านะครับถ้าเล็บเปราะหักง่ายผมไม่สลวยนะครับก็กำลังเตือนนะครับว่าเรากินโปรตีนไม่เพียงพอนะครับเพราะโปรตีนคือสารอาหารที่สำคัญมากๆสัญญาณเตือนอันที่หกเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะครับก็คือการนอนนะฮะถ้าใครที่ขาดโปรตีนเนี่ยนะครับทำให้การนอนนอนหลับไม่ดีเท่าเดิมนะฮะคือไม่ดีเหมือนเดิมสัญญาณเตือนอันที่เจ็ดเนี่ยนะครับสำคัญมากๆเลยเนี่ยนะฮะสำหรับคนที่ขาดโปรตีนก็คือภูมิคุ้มกันจะต่ำลงนะครับไม่สบายบ่อยเป็นหวัดได้ง่ายร่างกายอ่อนเพลียนะครับนั่นคือเจ็ดสัญญาณเตือนที่อยากจะบอกทุกๆคนนะครับใครบ้างที่มีสัญญาณดังต่อไปนี้เนี่ยนะครับทักมาหาโค้ชเภสัชพี่โหน่งได้เลยและรีบกินโปรตีนให้เพียงพอนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามนะครับช่องเภสัชพี่โหน่งนะฮะ YouTube Fit Coach Thailand นะครับ Facebook Instagram ด้วยนะครับช่อง Fit Coach Thailand ขอบพระคุณนะครับที่กดติดตามนะครับและถ้าสนใจอยากจะลดน้ำหนักดูแลสุขภาพลดไขมันแต่ยังลดไม่ได้สักทีนะครับทักมาได้เลยนะครับแอดไลน์แอดแล้วก็ฟิตแล้วก็เลขเก้านะครับแล้วทักมานะครับสวัสดีทุกคนนะครับ